สวัสดีเช้าวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดีเช้าวันแรงงานครับแฟนบอลทุกท่าน และสำหรับวันนี้ก็มีผลฟุตบอลหลายๆรายการมาให้แฟนบอลทุกท่านได้ติดตามรับชมกันครับ ซึ่งผลการแข่งขันของเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาจะเป็นอย่างไรบ้าง เรามาเช็คผลการแข่งขันกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันครับ คู่แรกแมนเชสเตอร์ซิตี้บุกไปเอาชนะฟูแล่มไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งครับ โดยทีมเยือนได้ สอง ประตูจากการยิงจุดโทษของเออร์ลิงฮาแลนด์ในช่วงต้นเกมนาทีที่ สาม และอีกหนึ่งลูกจากชูเลียนอัลบาเรสในนาทีที่ สามสิบหก ส่วนเจ้าบ้านยิงคืนมาได้ หนึ่ง ลูกจากฝีเท้าของคาร์ลอสวินิซิอุสในนาทีที่ สิบห้า และจบเกมเป็นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เก็บ สาม คะแนนในเกมนี้และขึ้นนำเป็นจ่าฝูงของตารางคะแนนได้สำเร็จครับ คู่ต่อมาครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่าไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ โดยประตูเดียวในเกมนี้ได้จากฝีเท้าของบรูโน่ เฟอร์นันเดส ในนาทีที่ สามสิบเก้า และจบเกมเป็นทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเก็บ สาม คะแนนในเกมนี้ไปครองครับ คู่ต่อมาครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ไปได้ สี่ ประตูต่อ สาม ครับ โดยในเกมนี้เจ้าบ้านลิเวอร์พูลได้ สี่ ประตูจากการช่วยกันยิงของเคอร์ติสโจนนาทีที่ เก้า ลุยดิอาสนาทีที่ ห้า โมฮัมเหม็ดซาลาห์นาทีที่ สิบห้า และปิดท้ายจากดิโอโกโจต้าในช่วงทดเจ็บนาทีที่ เก้าสิบสี่ ครับ ส่วนทีมเยือนสเปอร์ได้ สาม ประตูจากแฮร์รี่เคนในนาทีที่ สามสิบเก้า ซอนฮึงมินนาทีที่ เจ็ดสิบเจ็ด และอีกหนึ่งลูกในช่วงทดเจ็บนาทีที่ เก้าสิบสาม จากการยิงของริชาร์ลิสัน แต่ก็ไล่เจ้าบ้านไม่ทันครับ จบเกมเป็นทางลิเวอร์พูลเก็บ สาม คะแนนในเกมนี้ และขยับอันดับขึ้นมาอยู่ที่ ห้า ของตารางคะแนนครับ ส่วนผลอีก สอง คู่มีดังนี้ครับ นิวคาสเซิลเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไปได้ สาม ประตูต่อ หนึ่ง และบอร์นมัธเอาชนะลีดส์ยูไนเต็ดไปได้ สี่ ประตูต่อ หนึ่ง ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนกันครับ โดยหลังจากจบนัดล่าสุด จ่าฝูงเป็นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ขยับขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งโดยแข่ง สามสิบสอง นัดมี เจ็ดสิบหก คะแนน ตามมาด้วยอันดับสองอาร์เซนอลมี เจ็ดสิบห้า คะแนน อันดับสามนิวคาสเซิล หกสิบห้า คะแนน อันดับสี่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หกสิบสาม คะแนน และอันดับห้าลิเวอร์พูลมี ห้าสิบหก คะแนนครับ เรามาต่อกันที่ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันกันครับ ซึ่งวันนี้มีการลงแข่งขันกัน สอง คู่ คู่แรกบาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านเอาชนะแฮร์ธ่าเบอร์ลินไปได้ สอง ประตูต่อ ศูนย์ ครับ โดยทางบาเยิร์นได้ สอง ประตูจากแซดนาบรีในนาทีที่ หกสิบเก้า และปิดท้ายจากคิงสลีโกมองนาทีที่ เจ็ดสิบเก้า และจบเกมเป็นทางบาเยิร์นมิวนิกเก็บ สาม คะแนนในเกมนี้ และขึ้นนำเป็นจ่าฝูงของตารางคะแนนได้สำเร็จครับ คู่ต่อมาครับ วอล์ฟบวกเอาชนะไมน์ศูนย์ห้าไปได้ สาม ประตูต่อ ศูนย์ ครับ โดยเจ้าบ้านได้ สาม ประตูจากการเหมา สอง ลูกของโจนัส โอเดอร์ไวในนาทีที่ ห้า และ ยี่สิบแปด และอีกหนึ่งลูกจากฝีเท้าของเซบาสเตียนบอร์นาวในนาทีที่ สิบสาม และจบเกมเป็นทางวอล์ฟบวกเก็บ สาม คะแนนในเกมนี้ไปครองครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนกันครับ โดยจ่าฝูงเป็นทางบาเยิร์นมิวนิกแข่ง สามสิบ นัดมี หกสิบสอง คะแนน อันดับสองบอรุสเซียดอร์ทมุนด์หกสิบเอ็ด คะแนน อันดับสามยูเนียนเบอร์ลิน ห้าสิบหก คะแนน อันดับสี่ไฟบวก ห้าสิบหก คะแนน และอันดับห้าอาเบไลซิกมี ห้าสิบสี่ คะแนนครับ เรามาต่อกันที่ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีกันครับ คู่แรกอินเตอร์มิลานเปิดบ้านเอาชนะลาซิโอไปได้สามประตูต่อหนึ่งครับ โดยเจ้าบ้านอินเตอร์มิลานได้สามประตูจากการเหมาสองลูกของลาตาโรมาติเนส ในนาทีที่ เจ็ดสิบเจ็ด และ เก้าสิบ และอีกหนึ่งลูกจากโรบินโกเซนในนาทีที่ แปดสิบสาม ส่วนทีมเยือนลาซิโอยิงคืนได้หนึ่งประตูจากเฟลิเป้อันเดอร์สันในนาทีที่ สามสิบ และจบเกมเป็นทางอินเตอร์มิลานเก็บสามคะแนนในเกมนี้ไปครองครับ คู่ต่อมาครับ นาโปลีเปิดบ้านเสมอกับซาแลนิตาน่าไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ โดยเจ้าบ้านนาโปลีได้ประตูออกนำไปก่อนจากมัตเทอัส โอลิเวราในนาทีที่ หกสิบสอง ส่วนทีมเยือนซาแลนิตาน่าตามตีเสมอจากบูไลดิยาในนาทีที่ แปดสิบสี่ และจบเกมทั้งสองทีมแบ่งแต้มกันไปทีมละหนึ่งคะแนนครับ คู่ต่อมาครับ โบโลญญาเปิดบ้านเสมอกับยูเวนตุสไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ โดยเจ้าบ้านได้ประตูออกนำในนาทีที่ สิบ จากการยิงจุดโทษของริคาโด ออโซลินี ส่วนทีมเยือนตามตีเสมอได้จากอาคาดิอุส มิลิก ในนาทีที่ หกสิบ และจบเกมทั้งสองทีมแบ่งแต้มกันไปทีมละหนึ่งคะแนนครับ ส่วนผลอีกสามคู่มีดังนี้ครับ ซาซูโอโลเอาชนะเอมโปลีไปได้สองประตูต่อหนึ่ง เครโมเนเซ่เสมอกับเฮลัสเวโรนาไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง และฟิออเรนติน่าถล่มเอาชนะซามโดเรียไปได้ห้าประตูต่อศูนย์ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนกัลโช่เซเรียอากันครับ โดยอันดับหนึ่งยังคงเป็นนาโปลีมี เจ็ดสิบเก้า คะแนน อันดับสองลาซิโอ หกสิบเอ็ด คะแนน อันดับสามยูเวนตุส หกสิบ คะแนน อันดับสี่อินเตอร์มิลาน ห้าสิบเจ็ด คะแนน และอันดับห้าเอซีมิลานมี ห้าสิบเจ็ด คะแนนครับ เรามาต่อกันที่ผลฟุตบอลลาลีกาสเปนกันครับ ซึ่งวันนี้มีการลงแข่งขันกัน สี่ คู่ คู่แรกแอตเลติโกมาดริดบุกไปเอาชนะเรอัลบายาโดลิดไป ห้า ประตูต่อ สอง ครับ และจบเกมเป็นทางแอตเลติโกมาดริดเก็บ สาม คะแนนในเกมนี้ไปครองครับ ส่วนผลอีก สาม คู่มีดังนี้ครับ คาดิสเปิดบ้านเอาชนะบาเลนเซียไปได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง บิยาเรอัลเอาชนะเซลตาบิโกไปได้ สาม ประตูต่อ หนึ่ง และเอสปันยอลเอาชนะเกตาเฟ่ไปได้ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนลาลีกากันครับ โดยอันดับหนึ่งยังคงเป็นบาร์เซโลนามี เจ็ดสิบเก้า คะแนน ตามมาด้วยอันดับสองเรอัลมาดริด หกสิบแปด คะแนน อันดับสามแอตเลติโกมาดริด หกสิบหก คะแนน อันดับสี่เรอัลโซเชียดัด ห้าสิบแปด คะแนน และอันดับห้าบิยาเรอัลมี ห้าสิบสาม คะแนนครับ เรามาต่อกันที่ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสกันครับ คู่แรกปารีสแซงต์แชร์แมงแพ้คาบ้านให้กับลอริยองไป หนึ่ง ประตูต่อ สาม ครับ โดยในเกมนี้ทีมเยือนบุกมายิงได้ สาม ประตูจากเอนโซเลฟี่ในนาทีที่ สิบห้า ดาลินยองวานาทีที่ สามสิบเก้า และปิดท้ายจากอามาดูบัมบาเดียงนาทีที่ แปดสิบแปด ครับ ส่วนเจ้าบ้านยิงคืนได้ หนึ่ง ประตูจากคิลิยันเอ็มบัปเป้ในนาทีที่ ยี่สิบ และในเกมนี้อัสราฟ ฮาคิมีผู้เล่นของเจ้าบ้านโดนใบแดงไล่ออกในนาทีที่ ยี่สิบ และจบเกมเป็นทางทีมเยือนลอริยองเก็บ สาม คะแนนในเกมนี้ไปได้สำเร็จครับ คู่ต่อมาครับ โอลิมปิกมาร์เซย์เอาชนะโอแซไปได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ โดยเจ้าบ้านได้ สอง ประตูจากเจงกิสอินแดและอเล็กซิสซานเชส ช่วยกันยิงคนละ หนึ่ง ประตูช่วยให้เจ้าบ้านมาร์เซย์เก็บ สาม คะแนนในเกมนี้ไปได้สำเร็จครับ ส่วนผลคู่อื่นๆมีดังนี้ครับ โมนาโกแพ้คาบ้านให้กับมงเปลิเย่ไปสู่ประตูต่อ สี่ แรนเอาชนะองเช่ไปได้ สี่ ประตูต่อ สอง ทัวแพ้นีสไปสู่ประตูต่อ หนึ่ง และแกรกมงฟุตเอาชนะแรงไปได้ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนลีกเอิงกันครับ โดยอันดับ หนึ่ง เป็นปารีสแซงต์แชร์แมงมี เจ็ดสิบห้า คะแนน อันดับ สอง โอลิมปิกมาร์เซย์ เจ็ดสิบ คะแนน อันดับ สาม ลอง หกสิบหก คะแนน อันดับ สี่ โมนาโก หกสิบเอ็ด คะแนน และอันดับ ห้า ลีลมี ห้าสิบเก้า คะแนนครับ และมาต่อกันที่ผลฟุตบอลปรีเมราลิก้าโปรตุเกสกันครับ คู่แรกเอสโตริลเอาชนะซานตาคลาร่าไปได้ สาม ประตูต่อ ศูนย์ และ เอฟ ซี ปอร์โตเอาชนะบาวิสตาไปได้ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ครับ เรามาต่อกันที่ผลฟุตบอลรีโวไทยลีกกันครับ ซึ่งนัดนี้จะเป็นนัดที่ ยี่สิบแปด ของฤดูกาลครับ คู่แรกบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแพ้คาบ้านให้กับการท่าเรือ เอฟ ซี ไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ สาม คู่ต่อมาครับ เมืองทองยูไนเต็ดแพ้ให้กับเชียงรายยูไนเต็ดไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง บี จี ปทุมยูไนเต็ดเอาชนะราชบุรี เอฟ ซี ไป สี่ ประตูต่อ สอง และ พี ที ประจวบ เอฟ ซี เอาชนะทรูแบงคอกยูไนเต็ดไปได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนกันครับ โดยอันดับ หนึ่ง เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมี เจ็ดสิบ คะแนน อันดับ สอง ทรูแบงคอกยูไนเต็ดมี ห้าสิบแปด คะแนน อันดับ สาม การท่าเรือ เอฟ ซี สี่สิบเก้า คะแนน อันดับ สี่ เมืองทองยูไนเต็ด สี่สิบเจ็ด คะแนน และอันดับ ห้า ชลบุรี เอฟ ซี มี สี่สิบสาม คะแนนครับ มากันที่ผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพกันต่อครับ และผลการแข่งขันเป็นคาร์ดิฟซิตี้แพ้ให้กับฮัดเดอร์สฟิลด์ทาวน์ไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง ครับ มากันที่ผลฟุตบอล เค เอ็น วี บี คัพนัดชิงชนะเลิศกันครับ และผลการแข่งขันเป็น พี เอส วี ไอโฮเฟนเอาชนะการยิงจุดโทษอาแจ็กอัมสเตอร์ดัมไปได้ สาม ประตูต่อ สอง หลังจากที่เสมอกันในเวลา เก้าสิบ นาที หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง และส่งผลให้เป็นทาง พี เอส วี ไอโฮเฟนคว้าแชมป์รายการนี้ไปครองครับ มากันที่ผลฟุตบอลลีกาสองเยอรมันกันครับ คู่แรกโฮลสไตน์คิวแพ้ดัมสตัดไปสู่ประตูต่อ สาม ฟอร์ทูน่าดุสเซลดอฟเอาชนะคาลสรูไป สาม ประตูต่อ สอง และซานเฮาเซนเอาชนะยานเรเกนสเบิร์กไปได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ และมาต่อกันที่ผลฟุตบอลเซกุนดาลีกสเปนกันครับ คู่แรกอันดอร่า ซี เอฟ แพ้ให้กับมิรานเดสไปสู่ประตูต่อ หนึ่ง เรอัลโอบิโดเอาชนะพรเฟราดิน่าไป สาม ประตูต่อ สอง กรานาดาเสมอกับเออิบ้า หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง และเรอัลซาราโกซาเสมอกับเลบานเต้ไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ เรามาต่อกันที่ผลฟุตบอลกัลโช่เซรีบีกันครับ ซึ่งวันนี้มีการแข่งขันกัน สอง คู่ คู่แรกกายารีเอาชนะแตนาน่าไปได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง และสปอนเสมอกันกับเปรูจาไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ เรามาต่อกันที่ผลฟุตบอลไทยลีก สอง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพกันครับ ซึ่งนัดนี้จะเป็นนัดที่ สามสิบสี่ ของฤดูกาลครับ คู่แรกตราด เอฟ ซี เอาชนะระยอง เอฟ ซี ไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง นครปฐมยูไนเต็ดเอาชนะสมุทรปราการซิตี้ไปได้ สอง ประตูต่อ ศูนย์ อุทัยธานี เอฟ ซี ถล่มเอาชนะอุดรธานี เอฟ ซี ไป แปด ประตูต่อ หนึ่ง ศุลกากรยูไนเต็ดชนะสุพรรณบุรี เอฟ ซี ไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ เกษตรศาสตร์ เอฟ ซี เอาชนะอยุธยายูไนเต็ดไปได้ สาม ประตูต่อ สอง นครศรียูไนเต็ดแพ้เชียงใหม่ เอฟ ซี ไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง แพร่ยูไนเต็ดชนะราชประชา เอฟ ซี ไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ เชียงใหม่ เอฟ ซี เอาชนะระนองยูไนเต็ดไป สาม ประตูต่อ สอง และกระบี่ เอฟ ซี เสมอกับชัยนาทฮอร์นบิลไป สอง ประตูต่อ สอง ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนไทยลีก สอง กันครับ โดยอันดับ หนึ่ง เป็นนครปฐมยูไนเต็ดมี หกสิบ คะแนน อันดับ สอง ตราด เอฟ ซี มี หกสิบ คะแนนเท่ากับนครปฐมแต่ประตูได้เสียน้อยกว่านครปฐมครับ อันดับ สาม อุทัยธานี เอฟ ซี ห้าสิบเก้า คะแนน อันดับ สี่ ศุลกากรยูไนเต็ด ห้าสิบแปด คะแนน และอันดับ ห้า เชียงใหม่ยูไนเต็ดมี ห้าสิบสี่ คะแนนครับ และเรามาปิดท้ายกันที่ผลฟุตบอลซีเกม สองพันยี่สิบสาม กลุ่ม บี นัดที่ หนึ่ง ครับ ซึ่งวันนี้มีการลงแข่งขันกัน สอง คู่ คู่แรกทีมชาติไทย เอาชนะทีมชาติสิงคโปร์ไปได้ สาม ประตูต่อ หนึ่ง และทีมชาติเวียดนามเอาชนะทีมชาติลาวไปได้ สอง ประตูต่อ ศูนย์ ครับ และทั้งหมดนี้คือผลการแข่งขันฟุตบอลของค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ